สวัสดีครับผม ก็มาพบกับน้องหนุ่มต่อพ่วงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะ เนี่ยครับ วันนี้น้องหนุ่มก็จัดพ่วงข้างแต่งสวยๆ งามๆ เหลานะครับนะ อีกหนึ่งคันเหลานะครับนะ คันในโทนสีแดงดำคันนี้ งามเหลานะครับ ว้า แดงดำสองสีครับ คันนี้มารับชมกันเลย สองสีครับ แดงตัดดำครับ สองสี คันนี้งามเหลานะครับนะ น้องหนุ่มจะส่งไปหาดใหญ่ คันนี้หาดใหญ่นะครับนะ ลงหาดใหญ่เลย สงขลาครับ ไฟ LED เหลา วันนี้มาแรงไฟนี้ครับ ลูกค้าชอบมากครับ เห็นไหมครับ แดงสวยๆ งามๆ พร้อมชุดเบาะนะครับนะ เวฟ 125 ไอ้ครับ แรงดีตัวนี้ครับ ลูกค้าใช้กันมาก เอามาให้น้องหนุ่มทำพ่วงกันมากเลยครับนะ เห็นไหม เห็นไหม สวยครับนะ คันนี้รถสีดำแดงก็เนี่ยครับ สไตล์ดำแดงก็แบบนี้เลยครับนะ พ่วงแต่งสวยๆ งามๆ พร้อมชุดเบาะนะครับนะ น้องหนุ่มก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะ คันนี้รับชมกันเลยครับนะ ดูกันเลยครับ งามครับ สองสีงาม สวยครับ สองสี